คันเบอร์สามสวัสดีจ้ะพี่
จะมานั่งด้วยกันเปล่า
เบอร์อยู่เบอร์สามอ่ะ
เบอร์สี่จะออกแล้วนะการขึ้นรถตู้ยังอ่ะ
ยังไม่ขึ้นเลยมักมักมัก
ด้วย
มักหมู
หมู
ไม่มักหมักหมูเนี่ยเมื่อกี้น้องบอกว่าหมักหมูแปลว่าคิดถึงมันเป็นว่าคิดถึงได้ไงวะ
หมักหมู
หมัก
หรือว่าในในใน
แล้วหนู search นะแม่
หมักหมูยังมาจากหมักมุ่นเหรอหมกมุ่นเหรอ
ใน ในนั้นเปล่าไอไอรถมือแม่เปล่า
หมักหมูเหรอ
หมักหมูอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
หมักหมู
หมัก
แปลว่าอะไรอุ้ยนี่บอกว่า
หมักหมู เธอหมักหมูแปลว่าอะไรอ่ะ
นี่ไงทำไมหมักหมูแปลว่าคิดถึงคะอ่านให้ฟังนะคะ
เอ้ย นี่ไง รับสิรับสิอะไรวะ
อ๋อมันจอยไลฟ์ไงอ่า
อ๋อนี่เหรออืม
มัน
อะไรที่ไหน
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ มันรับแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอา
รับแล้วอ่ะหวยออกอะไรไม่รู้อ่ะ
หวยออกอะไรวันนี้ไม่ใช่หวย
มันขึ้นไหม อ้าวแล้วหนูอยู่ไหนลูก
เลยอะ
แม่อยู่ไหน
ไม่ชวนกันเลยอ้าวน้อง
แม่คิดถึงแม่ไม่เจอแม่นานเลยแม่แม่
แม่อยู่ไหนอยากไปด้วย
แม่อยู่ไหน
แม่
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 เธออยู่ไหนกันนะ
แม่อยู่ไหน
ลีอยู่ไหน
อยู่คันข้าง
ทำไมไม่มา
แล้ว ยังไม่ได้
แป๊บนึงแม่ มีคนเลือกฟิลเตอร์อยู่ ๆเฮ้ยโป๊
ตอนแล้วก็บอกว่า
เรียกฟิลเตอร์อยู่อยู่ไหน
แม่
หมักหมูแปลว่าอะไรบอกก่อนหมักหมูแปลว่าอะไร มีคนบอกว่าหมักหมูแปลว่าคิดถึง
เคยเห็นปลาไหลโอเล่เปล่า แม่เมื่อกี้เขาจะปล่อยปลาไหลโอเล่กันนะ มีตัวเดียว
หนู ปล่อยกบ หมักหมูแปลว่าอะไรบอกก่อน
แม่ไปไหนอะ
แล้วหนูไปไหนอะ
แม่ไปอุ้ยแสงจ้า กำลังไป
หนูไปไหน
เอ่ออะไรอะ
หนูมีใบไหมแม่จะแจ้ง
กับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพ นี่ไปไหนกันมา
เออมาปล่อยปลามา
ไปปล่อยปลามาแม่ไปไหนมา
อ๋อ มาถามแม่ทำไมรถตู้แม่ก็อยู่ข้างๆแกเมื่อกี้
แม่รถตู้เบอร์อะไร
เบอร์สาม
อาร์มลงอาร์มเบอร์สี่
เบอร์สี่เข้าใจรู้
รวมกันเป็น
ไม่มีใครแคปแต่ว่าเป็นสัตว์ไปเลย
สามสี่
สามสี่หนึ่งสอง
สองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
เข้าใจ
อามีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังบ้าง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่ง这么久了居然还在车上อ่ะอุ้ยตายแล้วมีคนถามว่า นานขนาดนี้ทำไมยังอยู่บนรถอีกคะ
คืออะไรนะ
มีกี้มีคนถามว่าอุ้ยตายแล้วนานขนาดนี้ทำไมยังอยู่บนรถกันอีกคะเนี่ย那么久了为什么还在车上呢
หันหน้าหนีทำไมเต้
อืมพี่มิวบอกว่าถ่ายรถโรงเรียนได้เทปหนึ่ง
เออเออเอาป่ะโรงเรียนป่ะ
อ่ะเปิดรายการให้ฟังหน่อยหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ รถโรงเรียนครูเรนเจอร์ ทุกวันเสาร์ที่ตรงแบบนี้นะครับผมก็จะมาเจอกับพวกเรานะครับเหล่าเรนเจอร์นะฮะเราจะมาเชิดชูของดีของเด็ดของจังหวัดนครปฐมกัน
ไปด้วยแล้ว
และตอนนี้นะครับเราอยู่ในโรงเรียนพระอุมาอุปถมภ์
เย้
ด้านหลังมีแขกรับเชิญค่ะวันนี้นะคะมาจากซีรีส์นะคะเรื่อง เรื่องอะไรคะคุณลีเล่นเรื่องอะไรคะ
นาบีนาบี
นาบีฉันจะไม่รักเธอนะ
จิตตบ้าเอ้ย
มาจากเรื่องนาบีฉันจะไม่รักเธอถ้าไม่ได้ทำผิดแต่เธอไม่พอ
นาบีมีคริสเตียนสุริโย
อะไรนะ
นาบีฉัน
ไอ้ไอ้เป็นตอนเป็นเป็นช่วงนี้ดีกว่าเออเด็กเด็กเก่ง
เฮ้ยเราเราเราไปแล้ว
อ้าวฉันแจงรถเบอร์สี่เธอไปแล้ว
เด็กๆนี่ต้อง นี่เลยครับหน้ากาก
ฉันแจงรถ
แม่
ร่างคุณ
เบอร์สี่เธอไปแล้วค่ะคุณคะ
แม่เด็กเก่งแม่
คุณคะเราก็ มีการรายงานข่าว
เอาเขาได้เหรอ
รายงานข่าวกัน
แม่เด็กเก่ง
นี่ตัวท็อปด้านการ
นี่รถเบอร์สี่อยู่ข้างหลังฉัน
จัดคิว ตัวท็อปด้านการ
เธออยู่ข้างหลังฉันเบอร์สี่
อ๋อเห็นแล้ว
เออ
แม่ฟังก่อนเรื่องตัวท็อปเร็วๆวันนี้เราจะมาคุยกับเด็กเก่งน้องยุ้ยซัง
ทำไม
ตัวท็อปด้านการ
ฟังอะไรนะ
ด้านการจัดระเบียบไปไหมครับ
เอาใหม่อะไรนะ
อ่ะพูดใหม่ดิวันนี้นะครับเรามาอยู่กับน้องยุ้ยซังนะครับเด็กตัวท็อปเรื่อง
ด้านการจัดระเบียบคนครับ
อยู่กับยุ้ยซังเด็กตัวท็อป ยุ้ยซังตัวท็อปด้านไหนคะ ยุ้ยซังตัวท็อปด้านการจัดระเบียบค่ะ
เออแล้วก็จัดระเบียบ
ไหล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 อย่า อะไรนะแฟนชื่อ อะไรนะแฟนชื่อปู่เย่าแฟนชื่อปู่เย่า แม่แฟนชื่ออะไรนะปู่เย่าอะไรนะ
เรื่องการจัดระเบียบค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีเด็กตัวท็อปอยู่ข้างหลังคุณนะคะน้องบอสค่ะน้องบอสเอ็กค่ะ
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบ
ตอนนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับผมเที่ยงตรงทางช่อง
โอเค
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าวันนี้พวกเราไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มึงเอาใครเหงาอะ
เออ
มึงว่ากูเหงาหรือพวกมันเหงา
งงไหมล่ะ
ใคร ใครเหงา
มันก็ห่างเราไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
อยู่ข้างหลังอะอืมใครเหงากันก่อนนะ ไปไหน ไปทำบุญค่ะ Love you พี่กันมาหากีตา อีกคำถามพูดว่าใครโดนลงโทษ คนนี้ค่ะโดนลงโทษ
อืมงงเลย
การลงโทษวันนี้นะคะก็คือการเอามาจากเรื่องนาบีฉันจะไม่รักเธอนะคะนาบีแปลว่าผีเสื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นค่ะเราต้องทำให้เสื้อกลายเป็นผีค่ะ
ฮะ
เอ้ยพูดอะไรอ่ะ
ก็คือทำให้หน้ากลายเป็นผี
อ๋อ นี่ทำแล้วเหรอ
เอ้า
วันหลังมันต้องทำเหมือนกว่า
แม่
ไปกับใครบ้างไปกับหลายคนเลยจ้า